สวัสดีครับ สวัสดีชาว madridista ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวนะครับ ในรายการราชันทันประเด็น และก่อนที่เราจะไปดูประเด็นในวันนี้กันนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ รวมไปถึงกดติดตามให้ช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะฮะ ซึ่งประเด็นในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะพอสมควรเลยนะ กับเรื่องราวของราชันนะครับ ไปเริ่มนะฮะจากเรื่องที่มันต่อเนื่องจากแมตช์ล่าสุดนะครับที่ทางเรอัลมาดริดครับบุกไปชนะเกตาเฟ่ได้ในสกอร์2-0ครับแล้วในแมตช์นั้นเนี่ยนะครับก็มีประเด็นกันค่อนข้างเยอะนะครับเริ่มด้วยเรื่องของชูอาเมนี่นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยไปโดนใบเหลืองช่วงท้ายเกมนะครับและกลายเป็นใบเหลืองใบที่5นะฮะทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถลงเล่นในแมตช์ที่จะพบกับแอตเลติโกมาดริดคืนวันอาทิตย์นี้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นครับทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยพอรู้ว่าชูอาเมนี่โดนแบนนะครับก็มีการพยายามยื่นอุทธรณ์นะครับว่าจะขอ cancel ใบเหลืองใบนี้ เพื่อจะไม่ให้โดนแบนนั่นเองนะครับแต่ล่าสุดครับทางลาลิก้าครับได้ออกมาปฏิเสธการอุทธรณ์ใบเหลืองของชูอาเมนี่นะครับแล้วก็ดูเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าทางชูอาเมนี่จะพลาดลงเล่นในเกมมาดริดดาร์บี้คืนวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นข่าวร้ายนะครับเพราะว่าจากตอนแรกที่เราเห็นว่ารูดิเกอร์มีอาการบาดเจ็บแล้วอาจจะยื่นอุทธรณ์นะครับใบเหลืองของชูอาเมนี่ได้นะครับและให้ชูอาเมนี่เนี่ยมาเล่นเซนเตอร์แทนนะครับตรงนี้เนี่ยก็ดูจะหมดโอกาสไปแล้วครับนะก็คือชูอาเมนี่เนี่ยน่าจะโดนแบนแบบ 100% แล้วนั่นเองนะครับและคราวนี้นะครับแล้วก็มาดูอาการบาดเจ็บของอันโตนิโอรูดิเกอร์หน่อยละกันนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็มีสื่ออย่าง The Atlantic นะครับได้ออกมารายงานเรื่องอาการบาดเจ็บของอันโตนิโอรูดิเกอร์ไว้นะครับว่าหลังจากเกมกับเกตาเฟ่นะครับรูดิเกอร์เนี่ยก็ได้มีการเข้าตรวจเช็คเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีผลปรากฏออกมาว่านะครับเขาเนี่ยมีรอยฟกช้ำรุนแรงและก็มีเลือดคั่งที่ต้นขาซ้ายยังไม่สามารถ confirm ได้เลยว่าจะลงเล่นกับเกมที่จะพบกับแอตเลติโกมาดริดได้หรือไม่นะครับซึ่งณเวลานี้เนี่ยโอกาสมันยังดูแบบโอ้โห 50-50 อยู่แล้วกันนะแต่ก็ยังไม่โดนตัดชื่อออกไปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคิดว่าน่าจะรู้เร็วๆนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นสไตล์ที่ประมาณว่ามีชื่อติดนะครับไปกับแมตช์การแข่งขันก่อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ใช้งานอะไรประมาณนี้ต้องลองดูกันไปนะครับแต่ว่านี่คงเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วล่ะถ้าอันโตนิโอรูดิเกอร์หายเจ็บมาได้เนี่ยก็เป็นข่าวดีนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะเหลือนาโชที่เป็นเซนเตอร์ธรรมชาติเพียงแค่คนเดียวนั่นเอง แล้วก็มาที่อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเกมที่พบกับเกตาเฟ่นะซึ่งช่วงหลังเกมเนี่ยประเด็นนี้ได้ออกมาพูดกันเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือประเด็นที่จู๊ดเบลลิงแฮมครับได้มีการถูกอ่านปากนะในเกมว่าตัวเขาเนี่ยได้พูดว่าร้ายให้ร้ายกับทางเมสันกรีนวูดนะครับโดยคำพูดของเขาเนี่ยมันอ่านว่า rapist นะครับซึ่งแปลว่าแบบนักข่มขืนผู้ข่มขืนอะไรประมาณนี้ในเกมแล้วก็เหมือนมีนักอ่านปากเนี่ยจริงๆเขาออกมา confirm แล้วด้วยซ้ำไปนะครับว่า ทางจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยได้พูดคำนั้นออกมาจริงๆนะครับจากการที่แบบดูภาพช้าในวิดีโออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแต่เหมือนเรื่องครับจะไม่ได้ออกไปทางรุนแรงนะครับอาจจะไม่ได้ดูเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากนะครับเพราะว่าหลายๆสื่อครับออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็ไปเริ่มกันที่สื่อ The Athletic กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ The Athletic เนี่ยได้ออกมารายงานไว้นะครับว่าทั้งเกตาเฟ่และเมสันกรีนวูดครับไม่ต้องการจุดชนวนความขัดแย้งกับจู๊ดเบลลิงแฮมโดยมีข้อความภายในสโมสรของเกตาเฟ่นะครับได้กล่าวไว้ประมาณนี้ครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามก็ให้มันอยู่ในสนามต่อไปและมาก้าครับยังออกมารายงานเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าทางกรีนวูดครับไม่ได้ต้องการสร้างความยุ่งยากเกี่ยวกับสิ่งที่จูดอาจจะพูดใส่เขาระหว่างเกมนะครับ ส่วนทางลาลิก้าเนี่ยนะครับไม่ได้มีความสามารถที่จะตัดสินผู้เล่นและตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามได้ครับหากลาลิก้าต้องการจะแบนจูดเนี่ยพวกเขาต้องยื่นเรื่องพร้อมหลักฐานให้ทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนพิจารณานะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางสหพันธ์ยังไม่ได้มีข้อร้องเรียนใดๆนั่นเองนะครับก็ถ้าฟังเรื่องราวตรงนี้นะครับจากหลายๆสื่อที่ได้ออกมารายงานเนี่ยนั่นอาจจะแสดงให้เห็นว่าเรื่องของจูดเบลลิงแฮมอาจจะไม่บานปลายครับอาจจะจบอยู่แค่ในสนามเป็นอารมณ์ในเกมอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับจูดและแฟนราชันไปละกันนะครับอ่ะแล้วหลังจากที่เราฟังข่าวที่มันค่อนข้างเครียดนะค่อนข้างเป็นข่าวที่แบบฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ไปดูข่าวดีๆกันบ้างละกันล่าสุดนะครับทางสโมสรเรอัลมาดริดครับได้บรรลุข้อตกลงนะครับกับแบรนด์ HP นะครับเป็นแบบผลิตพวกอุปกรณ์ IT ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกันอย่างเป็นทางการกับทางสโมสรเรอัลมาดริดนะครับว่าทาง HP เนี่ยจะเข้ามาเป็นหนึ่งนะครับในผู้สนับสนุนหลักเลยนะครับให้ทางสโมสรเรอัลมาดริดครับและทาง HP นะครับก็จะให้เงินสนับสนุนกับสโมสรเรอัลมาดริดอยู่ที่ประมาณ70ล้านยูโรต่อปีเลยนะโดยทาง HP นะครับกับทางเรอัลมาดริดครับได้มีการเซ็นสัญญากันถึง3ปีนะครับก็คือจนถึงปี 2027 นะครับและทางสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีการสกรีนโลโก้ของ HP ไว้ที่แขนเสื้อเวลาลงทำการแข่งขันด้วยนะครับก็คืออยู่แบบแขนเสื้อด้านซ้ายที่มันโล่งๆเนี่ยนะครับก็จะไม่โล่งแล้วนะสำหรับเสื้อฤดูกาลใหม่นะครับแต่ถามว่าเอ้ยแลกกับที่ต้องมามี HP ตรงแขนเสื้อใหญ่ๆเนี่ยกับเงิน70ล้านยูโรต่อปีผมว่าคุ้มนะฮะ โหลองคิดภาพดิ2ปี140ล้านยูโรแล้วก็เปอร์เซ็นต์นักเตะเข้ามาในทีมหรือ70ล้านยูโรในปีเดียวเนี่ยก็ได้นักเตะระดับโอ้สูงๆหลายคนแล้วนะครับทำไปเล่นไปนะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรเรอัลมาดริดด้วยนะที่มีการสกรีนสปอนเซอร์บนแขนเสื้อไม่ธรรมดาเลยนะ HP โดยเสื้อที่สกรีน HP เนี่ยนะครับทางเรอัลมาดริดจะใส่แมตช์แรกก็คือแมตช์ที่เป็นมาดริดดาร์บี้เลยนะครับที่จะพบกับแอตมาดริดในคืนวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็มาในเรื่องส่วนสุดท้ายกันนะครับเป็นใครไปไม่ได้อีกแล้วคนดีคนเดิมนะฮะนั่นก็คือคีเลียน เอ็มบัปเป้ ล่าสุดนะครับ อันนี้เนี่ยต้องเอามาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นสื่ออย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับได้ออกมารายงานนะสื่อ tier top เลย เป็นสถานการณ์ของคีเลียนเอ็มบัปเป้ณวันนี้นะครับ โดยที่ทางฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาพูดไว้ประมาณว่าทั้งสโมสรเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมีความคาดหวังนะครับให้ทางเอ็มบัปเป้เนี่ยแจ้งการตัดสินใจของเขาครั้งสุดท้ายเร็วๆนี้แล้วนะครับก็คืออยากให้ออกมาพูดออกมาประกาศแล้วนะว่าสุดท้ายจะเอายังไงจะอยู่กับปารีสจะต่อสัญญากับ PSG ไหมหรือว่าจะย้ายก็ให้รีบตัดสินใจ โดยณวันนี้นะครับทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยได้ดำเนินการนะในเรื่องของดีลเอ็มบัปเป้เนี่ยเบื้องหลังของดีลนี้เนี่ยทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะครับเพื่อให้มันเกิดขึ้นได้นะเพื่อนๆอาจจะแบบว่าที่เราฟังข่าวมาดูเหมือนเดี๋ยวมาดริดจะเอาไม่เอาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆณเวลานี้เขากำลังดำเนินการกันแล้วในเรื่องของดีลคีเลียนเอ็มบัปเป้แต่สถานการณ์ของเอ็มบัปเป้ณปัจจุบันครับก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์พูดสรุปภาพรวมก็คือณวันนี้นะครับทางเอ็มบัปเป้โดนกดดันจากทั้งเรอัลมาดริดและเปแอสเชแล้วนะครับว่าให้รีบตัดสินใจและประกาศออกมาให้เร็วที่สุดประมาณนั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะหลังจากก่อนหน้านี้มีหลายๆสื่อออกมารายงานว่าเดือนกุมภาพันธ์จะมีการประกาศผลสรุปของเอ็มบัปเป้แล้วนะครับซึ่งพอโรมาโน่มายืนยันอีกเสียงหนึ่งไปในทิศทางที่คล้ายๆกันก็อาจจะได้เห็นบทสรุปของเอ็มบัปเป้ในเดือนนี้จริงๆนะครับยังไงก็ตามกันต่อไปอย่างที่เขาว่าอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับราชันทันประเด็นในวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในเรื่องใดนะก็รบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้รวมไปถึงกดติดตามให้กับช่องสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวกันด้วยละกันนะครับแต่ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะกดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีกันเข้าไปใหญ่เลย นะครับสำหรับวันนี้ฮะสมต่วยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับฮาลามะลิด